เพราะว่าไม่มีใครอยากลงถนนลงถนนมันเหนื่อยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ดูที่แต่ละกลุ่มลงถนนกันทีเหนื่อยนะบางคนเสียชีวิต
อืม ครับ
กปปส.ลงถนนตั้งแต่7 เดือน7 เดือน
อืม
7-8 เดือนน่ะ
ครับ
แล้วสุดท้ายมันไม่ได้อะไรอ่ะบั้นปลายออกมาแล้วไม่ได้อะไร
อืม ครับ
งั้นผมบอกตรงๆเลยว่าไม่มีใครอยากลงถนน
อืม
ไม่มีใครคิดว่าจะรวมตัวกันเพื่อไปล้มรัฐบาลให้พวกคุณสบายใจเลย
อืมอืม
เราไม่เคยคิดที่จะไปล้มรัฐบาลแต่ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมา
ครับ อ๋อ
ทำอะไรให้มันถูกต้องแค่นี้เอง
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณทำอะไรตรงไปตรงมาถูกต้องพวกเราเนี่ยไม่สามารถไปเรียกประชาชนได้หรอก
ครับ
พวกคุณเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้มีอำนาจเป็นคนเรียกประชาชน
อ๋อ
อยู่ๆให้จตุพรกับผมมาจับมือกันมาเชิญชวนประชาชนมารวมไม่มีทาง
อืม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 
แต่ถ้ารัฐบาลทำไม่ดีประชาชนจะบอกเลยเฮ้ยอยากจะมางั้นถามว่าเราอยากจะจัดม็อบลงถนนไม่อยาก
อืม อืม
ให้คุณทำให้ถูกต้องจบวันนี้เราหวังจะพึ่งสภาในการแก้ปัญหาประเทศนะมันไม่พอนะ
อืม
ซึ่งมันก็ถูกออกแบบมาตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 40 แล้ว
ครับ
จึงออกแบบองค์กรอิสระขึ้นมา
อืม
งั้นองค์กรอิสระไม่ว่าเป็นปปช.กกต.ศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินท่านต้องเป็นที่พึ่งให้ประชาชน
อืม
ให้ประชาชนได้มีแหล่งจุดในการหายใจ
ครับ
ถ้าท่านเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ก็จบ
อืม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 
แต่ถ้าท่านไม่เป็นที่พึ่งเนี่ยเท่ากับว่าท่านมีส่วนในการเรียกให้ประชาชนมาลงถนน
ครับอืมอืม
ผมไม่ปฏิเสธนะถ้าถึงที่สุดแล้วประชาชนไม่มีที่พึ่ง